คือคนมาทานเนาะ
พ่อใหญ่แม่ใหญ่ยิน ว่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่สร้างดีกว่า อย่าไปคือที่เป็นหอดเป็นหนี้
ครับ
หลวงตาบอกข้า เป็นสวย ไม่ออกคนหนึ่งเป็นคู่อยู่อำนาจนี่นะ เราเลยว่า มาปฏิบัติธรรมหลวงตาบอกให้ฟังบัดนี้เรามาวาง ก่อนเข้าพรรษา ที่ได้ลาหลวงตา ลาไปใส่น้อ ลาไปหาเงินมาใช้หนี้ เกษียณแล้ว เงินบ่ ไปหาเงินมาใช้หนี้เอ้า ที่ไปประเทศไหนอเมริกา สี่ห้าปีคือที่เบิดอยู่พะนะ โอ้ยมึงแหม่ อีหยังก็สิเป็นหนี้หลายคนให้ยืมหลายพะนะ คนให้ที่ยืมก็เลยยืม
สหกรณ์กู้กับเงินหลายกัน
เออจังสินะ
ครับ
โอ้ยแต่มาสร้างสิ่งหลวงตาว่า
ครับ
อ้าว อันนี้สเตนเลส มามาเมื่อวานมาได้แจกแม่นบ่ ผู้ใดได้แล้ว ว้ายแม่นฉันบอก เมื่อวานเพิ่นมาอยู่ได้ เออ อันนี้สแตนเลสร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่นมาถวายเอาไว้แจกงานขายวันเกิดหลวงตาเลยแจกก่อนซะว่าซั่นนี่เจ้าของเพิ่นนั่น โยมสมศักดิ์ โยมสวยเห็นบอกกับโยมสุปานี
ผมอยากได้ชัดไงอยู่ที่หลวงตา
นะ
ผมอยากได้ชัดไง
ชัดไง
ครับ
เห็นหยัง
ที่มาขอหลวงตาพาเฮ็ดชัดอยู่ครับ ชัดใหญ่กัน องค์หลวงพ่อพระโตโตกมา มาศึกษานะครับ
ต้องเบิ่งซะก่อนนะ
ครับผม
คันบ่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 กันก็ได้ล่ะ
ครับ แต่ว่าคิดว่าเพราะว่า ทาง บอนองค์แรก เป็นหลวงพ่อพระโตวัดแสนสนีเป็นการตั้งอยู่
อ่าก็บ่ว่าดอกล่ะเฮาบ่กันก็ได้
ครับ
เฮ็ดอยู่ทางนอกวัดบ่
ครับผม
เฮ็ดนอกวัดบ่ควรกั้นดอกล่ะ
บอกครับ
อืม จังซี่นะล่ะ
จะพิจารณาใหม่เนาะครับเนาะ
อันคันอยู่ในอันบ่ อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ด คันอยู่ในเขตนั่นน่ะ
แต่แต่อยู่ในเขตนี้ครับ
ฮะ
แต่เขตวัดได้เหรอครับผม
แน่ถามคือว่าอยู่นอกเขตวัด
นอกหมายความว่านอกโบสถ์นอกศาลานะ
โอ้ย จะแม่น
แต่ว่าก็อยู่ในเขตวัดนะครับผม
เบิ่งซะก่อน
ครับผมครับผม
เด้อ
ครับผม
หลวงตาไปเห็นมาหลายบ่อน
โอ้ครับผม
คันได้แลบ่เป็นก็บ่เป็นตาเฮ็ด
อืมครับ
แต่ที่นะ คันสร้างองค์พระไว้แล้วก็เฮาเฮ็ดฐานงามๆออกงามๆนะครับ ประโยชน์ก็ได้หลาย คันไปเฮ็ดงานใส่คันเฮ็ดบ่เข้าท่าก็บ่ได้ประโยชน์อีหลีเลย
ครับครับ
และแฮ่งโคกอีกต่างหาก
ครับครับ
จังซี่นะหลวงตาเลยเห็นมาปัจจุบัน
ครับ
อ้าว แบตเตอรี่
ครับสาธุ สามเดือนคืนมาเด้ออย่าอยู่พักเดือนเด้อ
เอาผู้ใดสิเอามาเอาแม่ นี่ อันนี้ไปแจกพญายเลยเด้นี่
เอารถตามันหัวจะมาค่ะวันนี้ จังหน่อยปกเป๊กปกเป๊กด้วยค่ะ
นะ นี่
คุณหัวคุณหัว
ตรงนี้กัน
หลวงตาเฮ็ดไว้อยากให้คนรู้จัก ธรรมชาติของน้ำกับธรรมชาติของจิตเหมือนกัน ขนาดหลวงตาเทศสิบห้าเซน บ่ให้มันหัว พื้นมันนี่ก็ บ่เนินแผ่นสำเร็จก็ห้าเซนหกเซน ก็เป็นเศร้าเซน ปานนั้นมันยังย่อยลงได้อยู่
ครับ
พุทธเจ้าก็รู้ประมาณว่าธรรมชาติของน้ำต่ำที่ใด มันไหลไปทันที คันบ่คักอีหลีซึมทันที ข้อนี้ฉันใดจิตของคนทั้งโลกก็เหมือนกันฉันนั้น พยายามบอกอย่ากินเหล้ายังสแตกอยู่เขาว่า แม่นบ่ อย่าหน้าบูดยังบูดอยู่มนบูด อย่าปล่อยกันอย่าด่ากันยังโคตรพ่อโคตรแม่ยังว่าอีกอยู่ เห็นบ่ เข้าใจตัว ธรรมะดีหลายข้าสันนุตาก็บ่ได้บอกธรรมะพันฟัง เพราะฉะนั้นต้องฝึกเฮ็ดบุญคักๆจิตมันจัง อยู่สูงได้ คันบุญบ่มีนี่โอ้ย เว้าจังไดมันก็หม่นลง จังซี่นะ เข้าใจเนาะเออดีหลาย
น้ำเบิดก็ได้บังกันหนึ่ง
เทศอยู่สามชั่วโมงก็บ่เบิดได้นี่กันนี่
ครับผม
อืมเอา มา ชอบเงินสดได้นี่ มักบ่เงินสดไหม มักบ่ ครับมักก็มาเอาเด้อ นั่นล่ะเนาะ จะไปกินเหล้าเด้ เคยกินบ่ เออไข่อยู่ หมากินเหล้าเป็นบ่ ฮะ นี่แหละสัวฝากหมา กันเฮาบ่กินเหล้าแสดงว่าดีดีกว่าหมา เข้าใจทุก นั่นแหละเนี่ย
เราเป็นที่ลูก
ผู้นี้ครับผู้นี้แหละครับขับรถไถ
สาธุ นะ
ขับรถไถรับจ้างได้ครับ
ขับรถไถ
ครับผม
แม่ค่ะอัพตัวหน่อยๆค่ะ
โอ้ดีแล้ว
ขับรถไถรับจ้างแต่น้อยครับ
กินเหล้าเป็นบ่ เคยกินบ่
กินแล้วครับ
ฮะ เคยบ่
ผู้นี้เป็นอ้ายครับผม
ฮะ บ่สาธุ เดี๋ยวเด้อ อย่าไป กินเนี่ย แต่หมายังบ่กิน แม่นบ่เออจึงไหวไหน เด้อสาธุ
สาธุ
เอามามาเอามาเอายายมา เออโอ้บุญหลายพ่อใหญ่มา
นี่แหละครับพ่อพ่อโยมพันธุ์ละครับ
ฮะ
พ่อผู้นี้ครับผม
เอาแม่นจังบอก
ครับ
บ่ถ้าลูกเป็นผู้ใหญ่แท้ นี่พ่อใหญ่ บัดลูกคือใหญ่แท้ ฮะ
ลูกอยากกินหมดครับ
เออบ่เป็นหยังเนาะ อายุมั่นขวัญยืนพ่อใหญ่เด้อของโฮมใส่ลูกให้หลานไปนานๆ
สาธุ
พ่อใหญ่หาไม่ออกมาเอาบัดนี้
เออเนี่ยมามา
อืม
ถอยออกมาถอยออกมา บ่ไปเอา
โอ้คุณพ่อ
เดี๋ยวมาต่อเอา
สาธุเอาไว้เอาไว้เอาโยมแม่เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วไหวกราบพอแห้งเลยนะ
ถอดมาถอดมา
ผู้นี้ครับตุ้มลูกตุ้มหลานครับ
สาธุ ใส่เด้อ เอ
ถอดออกมาพี่
อสาธุ
ถอดมา
สาธุ แต่ว่าจะตามมาล่ำแตงลงฐานนี่ไปเติมเอา พุทธองค์ตรัส สรรพสิ่งไม่แน่นอนคนละแย่
ครับผม
ตรัสว่าสรรพสิ่งไม่แน่นอนแล้วผมมีภูเขาเลย
ใส่ว่าครับใส่ว่าเข้าไปเลยม้วนม้วน
เออ นั่นแหละ
นี่หลาย
มันก็ขันกัน
ครับ
ก็ที่ไหน
อันให้เขาเจ้าซ้อมไม่ทั้งโดนนี้ครับจึงว่าได้
เออสาธุ
ครับ
สาธุ
พอเพ้น
เอา มาเอามา ท่านได้แจกเลยหลวงตาจะเป็นเลยอิ่ม สาธุ อันนี้ใส่ตลอดชีวิตผู้นี้นี่ เพราะมันเป็นสเตนสเตนเลสร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนี่ เออเรื่องบอกมาฟังเนี่ย สิบแปดตุลาเนี่ย คือการจะคุณคน เราแหละถึงมาที่ที่เขาพระแก้วนะ
อ๋อครับผม
พระแก้วมรกตพระแก้วมรกตสันติสุข
ครับผม
สันติสุขใจ
ครับ
สาธุสุขกายสุขใจ เอา มาเอามา เออ
แม่ทิศก็แก๊กครับผม
บ่สาธุ ก็แก่ อ่า
เย็นได้ครับ
เย็นเย็นเด้อล่ะเด้ออืม ได้ละใส่ได้ ใส่ระบีบเขาจังน้อย
เอาเอาเอา มาเอา
อืม เอาละ
ไม่ไกลเลย
สุขกายสุขใจ เอามาเอาสิล่ะ เอาเข้ามามา เออ เป็นไรเดี๋ยวพาเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับแต่ว่ายังเหลือตกแต่ง
อาจารย์เชิญเพิ่นให้เรานะ ผมเชิญผมตกแต่งเกือบของ
อาจารย์คะอันนี้ของ
เอาพ้นได้ได้หมด
โอ้ย
เออ
จิ๋วของอีกนิดเดียว บ่ขัดใจเลย
เจ้าของเอามากว่าได้ไทย
ไปจะได้ จะได้เงินสดเยอะ
ของหลวงตาของพระมหาวราวุธเพิ่นอยู่วัดมรุขนครวัดอยู่ในถ้ำ
เพิ่นเคยมาบวช
ถวายหลวงตา
ผู้ใดก่อน
พระมหาวราวุธเพิ่นดูแลอยู่วัดมรุขนครนะคะ
เพิ่นมาบวช
ผู้หน่อย
มารุคณครนครพนม
ๆใช่ค่ะ
เพิ่นมาบวชอยู่นี่มาปฏิบัติอยู่นี่เพิ่นได้ว่า
อันนี้ของโยม
เพิ่นเป็นเจ้าอาวาสอยู่นี่
เป็นหมอค่ะเป็นคนดูแลแท่านเจ้าอาวาสนะคะ
อาโยมแม่ ตาออกเด้อ
พอดีเดี๋ยวไปเป็นเจ้าภาพติดเรียนอยู่หันเพิ่นเลยฝากมานะคะ
เอออันนี้ไม่ได้
อันนี้เขาฝาก
เอาล่ะ อืม โอ้มาถึงยาม วัฒนธรรมมาเราก็ได้คุยนำเลย
ตอนนี้อีกสิบสามสิบห้า
เอารับพรจะหน่อยบัดนี้อ๋อ รับพรซะ เอวังโห ตุนิพพานากรเอา เอวังโหตุเอวังโหตุเอวังโหตุความปรารถนาที่ตั้งไว้แล้วอย่างนี้ จงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จโดยเร็วพลันเธอ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
จะค่อยมาเยี่ยมใหม่ มาดูดูเนี่ยเด้อ ผู้ใดเลยที่ห้องที่ที่หลัง